รัฐบาลไทยอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยแล้วรัวหัวใจขึ้นมาค่ะ ทำไมเสื้อฉันเป็นแบบนี้
รัว
<laughs> เสื้อฉันดูมีพิรุธอะ
พี่รัวแบบอื่น
อะไร
คนละรัวอันนี้รัวหัวใจ
รัวอันนั้นคนละรัวนะรัวลิ้นค่ะ มาคนละรัวกันค่ะพี่
คนละรัว
แล้วให้ใครมาล้วให้ดูดูยืน
เอ๊ะเอ๊ะอะไรนะดู
ข้าวไปไหน
ดูมีพิรุธนะ
ทำไมต้องดีท็อกซ์ช่องปากหลังกินส้มตำก็ปากมีสิ่งตกค้าง ใช้คอลเกตสมุนไพรดีท็อกซ์ฟินขั้นสุดกับปากสะอาด
ข้าว
ข้าวอยู่ห้อง
ดูมีพิรุธนะเจ๊แนนอะ แค่รัวลิ้นแค่นี้มีพิรุธนะ
อืม
โดนไป รักมาเว้ากับข้าเจ้านี่โดนไป
สะพานโค้งอะ สะพานตรงอะยังเป็นสะพานโค้งไม่ได้อะ
สวัสดี 8,200 คนดูใครอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยแล้วรัวสติกเกอร์หัวใจขึ้นมาเดี๋ยวหนึ่งขอให้แคปลาวก่อนเลยค่ะ
ใจเย็น รัฐบาลไทยอยู่
โดนไป รักมาเว้ากับข้าเจ้านี่โดนไป ลอยมาพอกันละบ่ละโดนไป แต่ยามใดหรือเห็นว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบัง สวัสดี 8,600 คนดูใครอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยแล้วรัวสติกเกอร์หัวใจขึ้นมานะคะใครอยากได้แนวทางรัฐบาลไทยแนวทางรัฐบาลลาวนะคะรัวสติกเกอร์หัวใจขึ้นมา ลาวเสร็จยัง
ลงไทยอยู่แป๊บนึง
ลาวเสร็จยังเอาลาวก่อน
เอาลาก่อนใช่ไหม
ลาวเสร็จยัง
2 นาที
สวัสดี 8,900 คนดูค่ะ สวัสดี 8,900 คนดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วเอา 8,800 พอจะให้แคปปุ๊บคนดูลดทันที ไม่อยากได้หรอคะ ใครรอทูปปู่ หนึ่งหยุดงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายนะคะงวดหน้าก็จะได้จุดแต่งวดนี้มีแนวทางให้เม็ดเดียวนะคะไม่มีเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นให้เม็ดเดียว มาคือมาไม่มาคือไม่มา สวัสดี 9,100 คนดูค่ะ สวัสดี 9,100 คนดู ใครเข้ามาแล้วฟังนะคะ ใครเข้ามาแล้วหนึ่งจะมีแนวทาง แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ เจ๊
ฮะ
ถามฟิล์มให้หน่อยว่า กุญแจรถ BM อยู่กับฟิล์มปะ
ตามไปแล้ว
อามถามฟิล์มหน่อยว่ากุญแจรถ BM อยู่กับฟิล์มไหม เจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทางอยู่ดี มาเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปลาวก่อนนะ หนึ่งจะให้แคปลาวก่อน
มันจะดี โอ้ อ่ะไม่อยู่
ไม่ค่ะ เมื่อคืนนี้สุรกรรม
ไม่ ที่นอนอยู่ตรงกลาง
เอาเหรอ
ไม่สุรกรรม
โอเคโอเค
เออ
ใส่อะไร ใส่กางเกง
ใช่ ใช่ รู้ได้ไงวะ
มันไม่รู้
รู้ได้ไงว่าใส่กางเกงอ๋อตอนที่เดินออกมาเมื่อกี้ตอนกินข้าวเสร็จ
นางบอก
แววตายังดูเศร้าอยู่เลยโอ้ยไม่ใช่ค่ะ
เพิ่งตื่น
หนูเพลียค่ะหนูเพลีย
โดนอะไรมา
โดนแต่เช้า
โดนด่าค่ะ
โดนหยิกกันดิ โดนทุบแต่เช้า สวัสดี 10,000 คนนะคะ โอ้ ทุกคน ใครรอกำไลอนันตทรัพย์นะคะเราจะเริ่มทยอยจัดส่งในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะพรุ่งนี้หนึ่งเริ่มทยอยจัดส่งแล้วสำหรับคนที่จองกำไลอนันตทรัพย์มานะคะหนึ่งบอกแล้วนะคะว่ากำไลอนันตทรัพย์นะคะปังมากใครได้ไปแล้วจะรู้ว่าของจริงสวยมากนะคะ ของจริงสวยมาก
ไอ้
กล่องสุ่มแม่โดนแกะกล่องสุ่มของใครโดนแกะลูกทุกคนขาส่งถ่ายรูปส่งมาทางไลน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราทำการให้เดี๋ยวเราจะจัดการให้นะคะเดี๋ยวเราจะจัดการให้นะ
ไม่อยู่
อ่ะ สวัสดี 10,900 คนดู ให้แคปลาวพัฒนาก่อนลาวก่อนค่ะ ให้แคปลาวก่อน แคปลาวก่อนนะคะนับหนึ่งนะคะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ให้แคปลาวก่อนเดี๋ยวต่อรัฐบาลไทยให้ค่ะ ให้แคปลาวก่อนเดี๋ยวต่อรัฐบาลไทยให้ ให้แคปลาวก่อนค่ะ ทุกคนค่ะฟังนะใครรอกำไลอนันตทรัพย์หนึ่งจะเปิดให้ในไลฟ์นี้จัดส่งของวันพรุ่งนี้นะคะเลิกส่งก็คือวันที่8ถ้ามันถึงเป็นวันที่8นะคะกำไลอนันตทรัพย์นะคะ ความหมายของกำไลอนันตทรัพย์ก็คือ เป็นการแบบว่าเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคลาภเรียกทรัพย์สินเข้ามาอนันตทรัพย์คือไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่แบบคำว่าอนันต์เนี่ยหมายถึงไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ มีมากจนไม่แบบนับไม่ถ้วนนับไม่ได้ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะคะเลยได้เป็นกำไร